สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูชั้นวางของอเนกประสงค์ขนาดสี่ชั้นครับ ชั้นวางของตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ความลึกประมาณห้าสิบเซนครับความกว้างก็หนึ่งเมตรครับความสูงก็หนึ่งเมตรเหมือนกันครับเป็นชั้นวางของที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ สั่งทำพิเศษขึ้นมาครับส่วนใหญ่เราก็ทำกันอยู่ขนาดที่สี่สิบ เจ็ดสิบ หนึ่งเมตรอะไรทำนองนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นขนาดใหญ่ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งเมตรนะครับต้องสั่งทำครับ เนี่ยครับทำจากไม้สักขนาดเล็กครับหรือทำจากปีกไม้ครับ บางคนบอกเอาไม้ดีๆทำได้ไหมไม่อยากได้ไม้สีขาวแบบนี้ ได้นะครับแต่ราคาจะแพงเท่าตัวเลยครับ อันนี้เราเอาไม้ขนาดเล็กทำครับโดย กลุ่มแม่บ้านนะครับแล้วก็กลุ่มอาชีพที่ทำเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ขนาดเล็กครับ นี่ครับสวยงามครับ เป็นของลูกค้าสั่งทำนะครับเนี่ยครับ ขนาดอย่างที่บอกครับ สี่ ตัวนี้ห้าสิบนะ ห้าสิบนะครับแล้วก็ความกว้างหนึ่งเมตรความสูงหนึ่งเมตรครับแล้วก็มีอีกขนาดหนึ่งครับสี่สิบ เจ็ดสิบแล้วก็เมตร แต่ตัวนี้ใหญ่กว่านะครับ เวลาเราค่าขนส่งต่างๆมันก็แพงตามตัวด้วยนะครับตัวใหญ่ก็แพงไปด้วยครับค่าขนส่งก็เขาก็วัดตามขนาดครับ ชั้นวางของอเนกประสงค์ครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับสวยงามครับทำจากไม้สักขนาดเล็ก ขนาดสี่ชั้นด้วยกันครับเหมาะสำหรับเอาไปวางหม้อหุงข้าวครับวางเตาไมโครเวฟ หรือจะวางชุดกาแฟครับวางหนังสือพิมพ์วางหนังสือหรือจะไปวางผ้าพับนะครับไปวางรองเท้าได้หมดเลยครับ เนี่ยครับรับน้ำหนักได้พอสมควรครับแต่ก็ไม่ได้มากนะครับเพราะว่าทำจากไม้ขนาดเล็กครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ว่าของที่เราจะวางนั้นหนักแค่ไหนครับถ้าหนักมากจนเกินไปมันก็ทำให้ ชั้นมันไม่คงทนนะครับเพราะว่าความแข็งแรงมันไม่เท่ากับไม้จริงเนาะถ้าเราใช้ไม้จริงขนาดใหญ่มันก็จะทำให้รับน้ำหนักได้มากแต่ราคามันก็สูงครับ เนี่ยครับถึงขั้นตอนการทำสีแล้วครับเดี๋ยวก็ทาสีแล้วครับ วันนี้อาจจะทาไม่ได้ครับอากาศมันไม่ดีเนาะ เดี๋ยวก็ ไว้วันพรุ่งนี้ก็คงได้ทาสีแล้วครับเป็นของลูกค้าสั่งทำนะครับลูกค้าสั่งมาสองตัวด้วยกันครับขนาด สองขนาดด้วยกันด้วยนะครับขนาดสี่สิบ เจ็ดสิบ หนึ่งเมตรยี่สิบอีกหนึ่งตัวครับแต่ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็ขนาดจะมีความลึกอยู่ที่ห้าสิบความกว้างหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตรครับ ไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับใครสนใจก็สอบถามได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ